ยุพินพันแสนเส้นเลือดสมองตีบประมาณห้าปีนะแต่ก่อนเนี่ยไปอย่างเงี้ยแหละ เดินก็ไม่ได้ ร้องไห้ทุกวันเปื่อยก็เปลี่ยนข้างนี้มั่งเงี้ยมันไม่มีแรง เราจะจะลุกก็ลำบากนะ ต้องตะแคงเนี่ยกว่าจะลุกขึ้นมาได้ ความดันสูง ไขมันที่เป็นอยู่เนี่ย รักษาอยู่ทุกวันเนี่ยนะทีแรกก็ไม่คิดนะ ก็มาขวดสองขวดสามที่ก็เชื่อแล้วอ่าอาบน้ำได้ ก็ช่วยเหลือตัวเองได้เอาออกไปคุยกับแม่มั่งน้องมั่งหน้าบ้านใครเป็นนะ มาลองยาตัวนี้นะเขาได้ผลดีมาก พี่ปูยังค่อยยังชั่วดีขึ้นเยอะดีมากเลยอ่ะ ดีค่ะ มั่นใจยกได้แล้ว เนี่ย เมื่อก่อนยกไม่ได้เลย เพราะว่าที่ล้มอ่ะ ก็บอกว่าเนี่ยมาช่วยด้วย ก็เลยดี